โอเคครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็คือ เดนจินะครับเดนจิ ก็ ถ้าหลายๆคนสงสัยว่าผมเนี่ยได้เดนจิมายังไงนะครับเพราะว่าEP ที่แล้วเนี่ยไม่เห็นเปิดได้อะไรเลยแล้วไปได้มายังไงนะครับก็คือว่า มันได้มีอีเวนต์รถไฟนะครับแล้วก็ stage วิ่งเนาะผมก็ได้ทำการไปเล่นอีเวนต์รถไฟมานะครับ ก็นี่เลยนะครับผมได้มาทั้งหมด70เพชรกับ30เพชรเป็น100เพชร จาก EP ที่แล้วเนี่ยผมมีอยู่200ใช่ไหมก็เป็น300เพชรนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ทำการฟาร์มหรือว่าเล่นธรรมดานี่แหละนะก็แบบไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ผมก็ฟาร์มประจำปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ ฟาร์มทุกวันอยู่แล้วก็ ทีเนี้ยมันมี300เพชรนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ลองเปิดนอกรอบดูซิว่า เผื่อมันออกนะครับแค่ว่าเผื่อแค่เผื่อมันออกนะครับผมไม่ได้คิดว่ามันจะออกหรอกก็คือแบบว่า ผมไม่รู้นะเพราะว่าเปิดนี่เลย ผมไม่ได้แบบไป เติมยัดซื้อนี่นะผมไม่ได้ไปเติมยัดแล้วมาเปิดเนียนๆแล้วก็มีคลิปมาว่าได้โดยที่แบบไม่ได้อัดคลิปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือผมก็ไม่รู้นะตอนอัดคลิปเนี่ยมันไม่ค่อยจะออกนะแต่ว่าตอนผมแบบว่าไป แอบเปิดเนี่ย <laughs> มันดันออกนะครับเหมือนตอนช้างนะก็นี่เลยนะครับขอชี้แจงก่อนเผื่อแบบบางคนแบบว่า ไอ้นี่มัน โม้มันไปเติมยัดแอบเนียนที่หลังไม่เปิดมาได้ที่หลังอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับก็คือ เราสายฟรีนะครับเรา มีเท่าไหร่เราก็ใช้ไปเท่านั้นนะครับก็เป็นได้มาเป็นทางด้านของเดนจินะครับไม่คิดว่าจะได้หรอกนะตอนแรกโอเค ก็วันนี้เนี่ย ก็จะมาทำการปั้นให้แม็กนะครับแล้วก็ มาจับในส่วนของสมบัตินะครับก็คือตอนนี้ทีมเราเนี่ยเล่นยากอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่า อะไรต่างๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องแร่เรื่องอะไรนะครับผมก็ยังอัพอะไรไม่เต็มเนาะก็เราจะมาทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นโดยการจับสมบัตินะครับ โอเคมา เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ ไปปั้นเดนจิให้แม็กกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับก็มีหลายอันนะที่เรายัง จับไม่ครบแล้วก็ยังไม่เปิดก็มีนะครับ ก็จะทำ มาอันดับอื่นอันดับแรกเราก็มาปั้นเดนจิให้มันตันก่อนนะครับ นี่เลยเรื่องพรสวรรค์ผมไม่ซีเรียสนะก็คือ ยังไงเนี่ยผมก็ไม่เปิดหาเดนจิซ้ำมาเพื่ออัพพรสวรรค์นะครับก็คือเรื่องของพรสวรรค์เนี่ยเอาไว้ไปในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็ พวกตั๋วที่เหลือที่จะได้มาในอนาคตเนี่ยในอีก10กว่าวันข้างหน้าหรือว่าท้ายเดือนเนี่ยนะครับผมก็จะเอาไปเปิดในตู้ของPower กับอากินะผมจะรอคู่นี้นะมานะผมถึงจะเปิด นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ทั้งอากิทั้ง Power เพื่อที่จะมาเป็นคู่เทพนะครับก็คือผมรอแค่ตู้ที่มันมี2ตัวนี้คู่มานะครับ ผมไม่เปิดตู้ตัวซ้ำมาอัพพรสวรรค์นะเพราะว่ายังไงเนี่ย ผมต้องการตัวอื่นๆหลากหลายตัวมาเล่นนะครับผมไม่ต้องการตัวซ้ำมาอัพเนาะเพราะว่ายังไงเนี่ยเราสายฟรีตอนนี้เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่อง พรสวรรค์หรอกเพราะว่า เราไม่ได้มีงบเยอะเพื่อที่จะไปหาเปิดตัวซ้ำขนาดนั้นนะครับ เราไปเปิดตัวอื่นๆมาเล่นช่วยกันในทีมให้มันเล่นง่ายก่อนดีกว่านะครับ โอเค ยังไงในอนาคตเนี่ยผมว่าเราก็ต้องได้อยู่แล้วแหละไอ้กบพรสวรรค์เนี่ย สักตัวหนึ่งสองตัวนะครับเราค่อยมาปลดในตอนนั้นก็แล้วกันนะครับในตอนนี้เนี่ยเราก็มุ่งไปที่การทำให้ทีมเนี่ยเล่นง่ายนะครับ ลงด่านได้ดีนะครับ PVP ก็จบพอได้เพชรได้อะไรติดไม้ติดมือแต่ละสัปดาห์ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะตอนนี้ คือเรายังเริ่มต้นนะครับก็คือคอนเทนต์เนี่ยอีกนานนะครับเราต้องเล่นให้มันขึ้นตำนานเลยนะผมไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่เดือนกี่ปีอย่างที่เราพูดไว้ตั้งแต่คลิป EP แรกๆที่เราเริ่มปั้นนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะผมไม่รู้ว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะแต่ว่าที่รู้คือเดือนนี้เนี่ยผมก็น่าจะรอดแล้วนะต่อให้ไม่ได้ Power หรือ Aki นะครับก็ รอดแล้วนะเพราะว่าทีมผมเนี่ยส่วนหนึ่งเลยก็คือต้องการ ตัวบัฟโล่นะครับตัวบัฟโล่ซึ่ง ทีมผมมันไม่มีนะทีมผมก็จะเป็นแสงมืดล้วนนะครับ จากเดือนที่แล้วเนาะที่เราเปิดกันแบบสนั่นหวั่นไหว 3,000 เพชร200 ตัวนะครับโอ้โห ตามืดตามัวมากนะครับแต่สุดท้ายก็มาครบอยู่นะที่ต้องการนะครับ โอเคนี่เลยนะครับก็เป็น หน้าตาของเดนจินะครับแม็กแล้วที่เรียบร้อยนะผมจะใช้แค่ร่าง อันต้านี่นะครับเพราะว่ามันก็ปล่อยไวนะครับ เราเน้นลง PVE นะเรายังไม่ได้เน้นลง PVP นะก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ ได้อะไรไหม นักล่าผมต้องอัปเดนจิเป็น9ดาวเลยนะครับ ถึงจะได้กบม่วงนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมว่าเดือนนี้เราไม่น่าทำเดนจิเป็น9ดาวได้นะครับ ก็มีสิทธิ์อยู่นะก็มีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าผมก็คงไม่รีบขึ้นนะครับก็พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ9ดาวนะเพราะผมจะใช้ร่าง240เนี่ยไปอีกนานอยู่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มจับ สมบัติกันเลยนะครับ ดูซิ มี ด่านไหนนะครับ100มาด่านนี้นะครับ272นะครับ ผมก็จะใช้เดนจิแค่ตัวเดียวนะครับในการ จับสมบัติเนาะก็มาดูกันด้วยนะครับ มา นี่นะครับเป็นมากิมะเนาะเข้ามาป้อน แล้วก็กระโดดนะครับเฮ้ยมันกว้างอยู่นะเนี่ย ใช่ไหมผมว่ามันกว้างอยู่นะ skill อะ โดดนี่ไงโอ้โหโคตรเท่นะครับโดดแล้วก็คลั่งเลยนะครับ โดดข้ามโดดข้ามนะครับ โอ้โหนี่เป็นโคลาโบ240 max ตัวแรกใน ID นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบ ลองลงมาจากอากินะหมายถึงในหนังนะแต่ว่าถ้าในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักนะก็ดีแล้วนะครับที่ได้นะครับ โอ้เท่นะเท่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  ชอบครับชอบครับ โอ้โหตาเดียวได้เลยครับแจ๋วเลย โหเท่นะครับก็เป็นการกระโดด แล้วก็ฟันฟันฟันรอบๆข้างนะครับ ก็คือบ้าคลั่งนะครับ มา ดูกันต่อครับ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแอบ skill กว้างนิดนึงนะครับนี่เป็นมากิมะออกมาป้อน แล้วก็บัฟโลแล้วก็กระโดด ปั้ง ดูนะฮะว่ามันจะกว้างขนาดไหนปั้งมันก็กว้างอยู่นะก็กว้างอยู่นะครับก็ได้อยู่ครับ แต่บอสไม่ตายเลยครับอาจจะเพราะว่าผมเกียร์มันไม่ถึงด้วยนะเกียร์มันเป็นเกียร์ฟรีนะครับก็คือเราสายฟรีก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะ <laughs> โอเค มันก็พอเล่นได้นะครับถ้าเรามาเล่น PVE นะมันก็เล่นได้นะครับ เก่งเลยนะครับเก่งเลย อย่างน้อยก็รอดแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือเนี่ยผมตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่20ตั๋วใช่ไหม แล้วก็ผมจะได้จาก login อีกนะครับก็คือ ช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมี login 7วัน 7วันนะครับก็จะได้ตั๋วทั้งหมด10ตั๋วนะแล้วก็ได้กบฟ้าด้วยนะครับกบอันต้านะ ก็คือยังไงเนี่ยผมก็ต้อง จับกบฟ้าให้ได้พร้อมสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อผมได้ power นะผมก็จะปั้นนะครับ หรือถ้าไม่ได้ power ได้อากิมานะครับเป็นคู่กับ เดนจิผมก็จะปั้นอากินะครับ แต่ยังไงเนี่ยผมก็อยากได้ตัวเก่งอย่าง power ก่อนนะครับเพราะว่า มัน โหมันใจมันตีกันนะส่วนตัวมันก็อยากได้อากิแหละที่นะครับผมชอบคือตัวเมนหลักเลยนะครับ แต่ว่าถ้าในเกมเนี่ยมันก็ยังไงมันก็ต้อง power มาก่อนนะครับ ก็ ส่วนตั๋วที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้อีกสัก 50-60 ตั๋วนะ ก่อนจะหมดเดือนนะครับผมก็หวังว่า จะมีตู้ที่ผมต้องการมานะครับก็คือตู้ที่แบบเป็น power คู่กับอากินะครับ ผมจะได้เปิดในตู้นั้นนะครับเพราะว่า มันจะเป็นตู้ที่ผมอยากได้ทั้ง2ตัวนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัว P100 นะครับ คาตานะแมนนะครับ คาตานะแมนผมเนี่ย ก็จะทำวัตถุดิบนะตอนนี้กำลังสะสมวัตถุดิบอยู่นะครับส่วน ตัวเนี่ยก็คือผมจับได้ประมาณ 30-40 ตัวแล้วแหละนะ ก็ ตอนแรกว่าจะทำหน้า A หน้า B เหมือน P100 ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าโอ้โห หนักหน่วงครับ ถ้าจะทำ P100 หน้า A หน้า B นี่โหหนักครับวัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าผมไปดูวัตถุดิบมาแล้วเนี่ยมันใช้6 6 6 6 6 6หมดเลยนะครับก็คือ แล้วมันต้องการ20 ตัวนะครับ6 2 12นะครับก็คือวัตถุดิบเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยอย่างละ120 ชิ้นเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมีแค่ วัตถุดิบที่เป็นระดับ2ดาวนะ มันตัน120แล้วนะครับเกิน120แล้ว แล้วก็เหลือหินธาตุไม้นะครับ ยังไม่เต็ม120เลยแล้วก็ยังอีกยาวไกลนะครับแล้วก็ไอ้ที่ไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือ ไอเทม วัตถุดิบระดับ5ดาวนะครับอันสุดท้ายเลยนะครับต้องผลิตกันอีกเยอะยาวเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเดือนนี้เนี่ยผมจะทำให้มันเป็น240 max P100 ได้ภายในเดือนนี้หรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่ได้ภายในเดือนนี้ก็ต้องเป็นเดือนหน้านะครับสำหรับคาตานะแมนนะครับแต่ว่ายังไงผมก็ต้องปั้นแน่นอนนะครับเพราะว่า ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มันเท่นะครับในหนังนะ แล้วก็เก่งนะครับผมว่า มันก็เก่งนะมันอัพพรสวรรค์มามันก็เพิ่มอะไรหลายๆอย่างนะครับถ้าเราใส่เกียร์ฟรีให้มันก็พอเล่นได้นะใน PVE นะครับแล้วก็2 skill เป็น damage หมดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับเป็นเร็วนะครับแล้วก็ตีปกตินี่ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีที่ยอดเยี่ยมนะครับบางตัวนี้มาแบบช้าๆเลยอย่างนี้นะครับก็คือมันเล่นยากนะครับ โอเคก็ ผมเป็นประมาณนี้นะครับเดนจิเท่มากครับเท่มาก เท่มากครับเดนจิครับหล่อเท่ครับ ดูนะครับ ดูว่ามันโดดเนี่ยมันก็กว้างนะมันกว้างนะครับมันกว้างนะครับ โอ้โหถ้าเกียร์โหดๆนี่ผมว่าก็ พวกตัว ว่องไวหรือพวกตัวยืนธาตุไฟ ยืนหลังธาตุไฟนี่ก็มีร้องอะครับโดดไปทีอะผมว่านะ <laughs> ก็โดดไปทีก็มีร้องอะครับโอเค โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเดนจินะครับ ก็เกียร์ฟรีก็เป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องพรสวรรค์ก็ยังไม่ได้รีบเร่งทำนะครับ ก็เป็นในอนาคตก็แล้วกันนะครับ ก็จับสมบัติครับวันนี้คลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมใครอยากได้ตัวไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย